สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ podcast จากสถาบัน KASME นะคะ กับวันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้เราก็กลับมาในเรื่องราวเดิมนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว ซึ่งเป็นผลงานเขียนจากท่านอาจารย์ดำริดวงนภานะคะ กับในเรื่องของจับประเด็นร้อนนะคะ จับตาประเด็นร้อน มีเงินได้ต่างประเทศไม่รอดภาษี พี่สรรพากรเตรียมจัดทุกรายนะคะ ซึ่ง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นกันได้เลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าในส่วนของกรณีศึกษา ซึ่งจะเป็น อี พี ในตอนนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถกลับเข้าไปย้อนอ่านในบทความเดิมได้นะคะ โดยการสแกนที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้าตามที่เห็นนี้นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้อ่าน เอ่อ ความของตอนที่แล้วนะคะ ก็สามารถอ่านก่อนได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะได้รู้จักกับที่มาของเงินได้จากแหล่งนอกประเทศทั้งสามกรณีค่ะ ตามที่มีบัญญัติไว้ในประมวลรัษฎากร และผู้เขียนคืออาจารย์ดำริดวงนภานะคะ ได้ให้ตัวอย่างเพิ่มเติมของประเภทเงินได้ประกอบไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ จึงขอแนะนำให้ผู้อ่านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ทำงานด้านภาษี หรือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากเงินได้นอกประเทศ ควรให้ความสำคัญกับประเภทของเงินได้ที่นำเข้ามา โดยต้องพิจารณาให้รู้ชัดเจนว่าเงินได้ที่นำเข้ามา ถือเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทใดใน แปด ประเภทของไทยค่ะ ตามที่ระบุไว้ในมาตรา สี่สิบ แห่งประมวลรัษฎากร และจะต้องพิจารณาต่อไปอีกว่า เงินได้ที่นำเข้าในไทยเป็นเงินได้ประเภทใด ภายใต้บทบัญญัติของอนุสัญญาภาษีซ้อน หรือที่เรียกว่า Double Tax Agreement หรือ ดี ที เอ นะคะ คำถามว่าทำไมและเกี่ยวข้องอย่างไร คำตอบก็คือ ที่ต้องรู้ว่าเงินได้ที่นำเข้ามาเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทใดตามกฎหมายในไทย ก็เพื่อจะได้รู้วิธีในการคำนวณเสียภาษี ว่าจะสามารถหักค่าใช้จ่ายอย่างไร เช่น หักเหมาจ่ายได้ในอัตราร้อยละเท่าใด หรือหักค่าใช้จ่ายตามจริงตามที่มีหลักฐาน หรือเงินได้บางประเภทอาจจะหักค่าใช้จ่ายไม่ได้เลยเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังจะต้องรู้ให้ชัดเพิ่มขึ้นอีกว่า เงินได้นั้นเทียบเคียงได้กับเงินได้ประเภทใด ตามข้อบทของประเภทเงินได้ที่กำหนดไว้ในอนุสัญญาภาษีซ้อนหรือ ดี ที เอ ที่ประเทศไทยลงนามตกลงไว้กับประเทศแหล่งเงินได้ เมื่อรู้แล้วก็จะได้ใช้สิทธิในการบรรเทาหรือขจัดภาษีซ้อนได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากแหล่งเงินได้นอกประเทศนี้ มีกระบวนการพิจารณาเป็นลำดับลำดับหลายขั้นตอน ไม่อาจทำได้โดยง่าย ดังที่ได้กล่าวไว้ในบทความตอนแรกๆนั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะมาเข้าในส่วนของกรณีศึกษาแล้วนะคะ ทีนี้ให้ช่วยกันวิเคราะห์พิจารณาและทดลองค้นหาคำตอบด้วยกันว่า ถ้ากรณีมีปัญหาตามตัวอย่างที่ยกขึ้นมานี้ บุคคลผู้มีเงินได้ ซึ่งจะมีบุคคลทั้งที่เป็นผู้ที่อยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศ จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในประเทศไทย จากเงินได้ใดหรือไม่ และจากเงินได้ประเภทใด กรณีศึกษาที่หนึ่ง เงินได้จากบริการส่วนบุคคลหรือที่เรียกว่า personal service ทั้งในประเทศและต่างประเทศของ ลิซ่า แบล็คพิงค์ ถึงเวลานี้คงไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่า แบล็คพิงค์ สาวน้อยบุรีรัมย์ศิลปินสาวชาวไทยไอดอลคนเกาหลีที่มีแฟนเพลงอยู่ทั่วโลก เธอมีทะเบียนบ้านอยู่ไทย แต่ไปปักหลักทำงานอยู่กับบริษัทในเกาหลี และมีทัวร์คอนเสิร์ต World Tour ไปทั่วโลก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเล็บสมมุติ บริษัทเกาหลีมีโปรแกรมจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย เพื่อจัดทัวร์คอนเสิร์ตในไทยเป็นครั้งแรก ส่วนลิซ่าก็ได้ถือโอกาสนี้วางแผนพักผ่อนอยู่ไทยยาวถึง สาม เดือน ในการเข้ามาเมืองไทยครั้งแรกของลิซ่า ในคราวนี้ ลิซ่าได้นำเงินได้จากนอกประเทศเข้ามาใช้จ่ายในบ้านเกิดด้วย จำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านบาท และระหว่างที่พักผ่อนอยู่ในไทย ก็ได้รับงานอิสระหรือฟรีแลนซ์ ถ่ายแบบ โฆษณา โชว์ตัว กับบริษัทเอกชนไทย ตามที่มีสัญญาตกลงกัน ซึ่งจะมีรายได้ค่าจ้างในไทยอีก สี่ ล้านบาท ปัญหา ลิซ่าจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในประเทศไทยหรือไม่อย่างไร และจากเงินได้ประเภทใด กรณีนี้เมื่อพิจารณาตามหลักถิ่นที่อยู่ หรือที่เรียกว่า Residence Rule ลิซ่าอยู่ในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียง สาม เดือน ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน จึงไม่ถือว่าเป็นผู้อยู่ในประเทศไทย แม้จะมีทะเบียนบ้านอยู่ที่บุรีรัมย์ก็ตาม ดังนั้นเงินได้ที่ลิซ่านำเข้ามา ยี่สิบ ล้านบาท จึงได้รับยกเว้นภาษี ไม่อยู่ในบังคับเก็บภาษี ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสอง และวรรคสาม ส่วนเงินได้ที่เกิดขึ้นในไทย สี่ ล้านบาท ที่ลิซ่าได้รับขณะพักผ่อนอยู่ในประเทศไทย เมื่อมาพิจารณาตามหลักแหล่งเงินได้หรือ Source Rule ถือว่าเป็นเงินได้ประเภท ค่าจ้างจากการรับทำงานให้ ซึ่งตามอนุสัญญาภาษีซ้อนหรือ ดี ที เอ เรียกว่าเป็นเงินได้จากการให้บริการส่วนบุคคลโดยอิสระ หรือ Independent Personal Service จึงอยู่ในบังคับต้องเสียภาษีตามหลักแหล่งเงินได้ ถึงแม้ว่าลิซ่าจะไม่ได้เป็นผู้อยู่ในไทย ลิซ่าจึงมีหน้าที่ยื่นแบบเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จากเงินได้ สี่ ล้านบาทก้อนนี้ ด้วยแบบภงดเก้าสิบ ภายในเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับกรณีศึกษาต่อไปในตอนที่ ห้า เรามาติดตามในสัปดาห์หน้ากันนะคะ จะเป็นในเรื่องราวของเงินได้จากกิจการในต่างประเทศค่ะ และสัปดาห์ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ใกล้จะถึงวันที่อบรมในรอบถัดไปแล้วนะคะ คือวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ จะเป็นหลักสูตรทางด้านภาษีแล้วก็บัญชีนะคะ โดยท่านอาจารย์อดิศักดิ์สืบประดิษฐ์นะคะ จะเป็นเนื้อหาในเรื่องราวทางภาษีเรื่องรวมเทคนิคแก้ปัญหาภาษีเงินได้ เพิ่มรายได้ให้กิจการนะคะ อันนี้จะเป็นหลักสูตรที่ ซี พี เอ และ ซี พี ดี สามารถนับชั่วโมงอื่นได้ หก ชั่วโมงด้วยนะคะ และอีกหนึ่งหลักสูตรคือหลักสูตรของท่านดอกเตอร์สิงห์ชัยนะคะ อรุณวุฒิพงศ์ในเนื้อหาหัวข้อเรื่องการจัดการงานบัญชีด้านสินทรัพย์ค่ะ สำหรับหลักสูตรนี้นะคะ ซี พี เอ และ ซี พี ดี สามารถนับชั่วโมงบัญชีได้ หก ชั่วโมงครึ่งค่ะ สำหรับท่านที่สนใจสำรองที่นั่งนะคะ ก็สามารถสำรองได้นะคะ ตามที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า สอง ได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะคะ โดยโปรโมชั่นสุดท้ายนะคะ จะถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้แล้วนะคะ และอีกหนึ่งหลักสูตรที่ขอแนะนำนะคะ จะเป็นหลักสูตรทางด้านภาษีในเรื่องของกฎหมายภาษีเงินได้ต่างประเทศล่าสุดเลยนะคะ ที่ท่านอาจารย์ดำริดวงนภานะคะ เขียนขึ้นมาเพื่อการตอบรับนะคะ ในตัว ของกฎหมายใหม่ฉบับนี้เป็นพิเศษนะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ จะเป็นหลักสูตรที่ท่านอาจารย์จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ที่โรงแรมเอเชียค่ะ ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ สำหรับหลักสูตรนี้นะคะ เอ่อ ซี พี เอ และ ซี พี ดี สามารถนับชั่วโมงได้นะคะ แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการรออนุมัติชั่วโมงจากสภาวิชาชีพบัญชีอยู่นะคะ และตอนนี้นะคะก็คืออยู่ในช่วงระหว่างโปรโมชั่นด้วยนะคะ ตามที่เห็นด้านหน้าจอเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจในการสำรองที่นั่งและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันรพิดานะคะ ในนามตัวแทนจากสถาบัน KASME ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม podcast ในวันนี้นะคะ แล้วในโอกาสหน้าเราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดี